ไ้เมจังเคโดมะโลดอมโลลุนิบาสุเรสกัลลงโก่ไทยลมโยเกือบเกือบลบเยบาเอะเกือบเก้าโมงแล้วต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วเกือบเก้าโมงแล้วสุรากาสกูนายทุกการที่วีต้องสุรากายามแม่เตรียมตัวสุรากาเปลี่ยนเสนะไปโรงเรียนแล้วจังตัวโบเกือบเก้าโมงแล้วต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว ฉันเกือบตกบันไดแล้วฉันสซลจมะเกือบตกโซรักาปกยยวจาดอมโล่บันไดโุรักาลีกาโเปียอลาบ่าฉันเกือบตกบันไดแล้วลีกาการนี้ปยยวจาดอมโล่รถคันนั้นเกือบชนกัน รถโซลากาโอเปียว์ล่ะวะคันโซรากาโรกานอในซาโตเนคลาสิฟายอเผีปะเรนั้นสซลากาโรอดีโลเดเบียบะเรเกือบชนการโซลากาไตลุนินีเบรถคันนั้นเกือบชนการอาริกา,าร,ราีไดลุนีนีเบลูกของฉันอายุเกือบสองขวบลูกโซรากาคลิวเบียวละวะของฉันง่ายเย่อายุโซรากาอัตตะเกือบสองขวบเกือบสุรากานีบีสองขวบนั่นเนี่ย ลูกของชานอายุเกือบสองขวบนาคลีกาอัตตันเนปปีการนีบี กือบในเดี์เบย์เซนตูเร่นากเทสกัลงตะคูโขอุบมาลีเนี่ยเปียบเปียบปีบป่าแม่ฉันใช้เงินเดือนนี้แทบจะไม่เหลือเลยฉันหงาใช้โตเน่เงินเดือนนี้ดีลาซาแทบจะไม่เหลือเลยแล้ววะมาแจนตะเล่าเบย์มาแจนตะเล่าเบย์ส่วนรอกงลุ่นินีส่วนเดี์เบย์เน็ดดูบาร์เน้ฉันใช้เงินเดือนนี้แทบจะไม่เหลือเลยแทบจะสุรากาตะเล่าเบย์หอดีเบย์ยาวาเน้ไม่เหลือเลยสุรากาแล้ววะมาแจนบูโลเดีเบย์ยาวาเน้